ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับคลิปที่ว่าเจ้า Yamaha Finn คันนี้นะครับ มันใช้น้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้นำคลิปการขับขี่ของผมนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และรูปที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือรูปตอนที่ผมนำรถไปเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนั้นรถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ และรูปต่อไปนี้คือรูปตอนที่ผมนำรถไปเติมน้ำมันครั้งล่าสุดนะครับ เติมเต็มถังเหมือนกันนะครับ ได้ทั้งหมด สามจุดห้าห้า ลิตรนะครับ และตอนนี้รถผมก็วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณอัตราการใช้น้ำมันกันนะครับ ก็คือเอาระยะทางที่วิ่งล่าสุดนะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ลบด้วยระยะทางก่อนหน้านี้นะครับ คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สองร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ และนำไปหารด้วยอัตราการเติมน้ำมันเข้าไปครั้งล่าสุดนะครับ ก็คือ สามจุดห้าห้า ลิตรนะครับ หารออกมานี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรถคันนี้นะครับ ใช้อัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็คือ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้าสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเต็มถังครับ
ตักเลย มันขึ้นมาถึงอะไรตักเลย
สามจุดห้าห้า รถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด กิโล คลิปนี้ก็เป็นคลิปการใช้รถในชีวิตประจำวันของผมนะครับ ส่วนท่านใดใช้ได้เท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อาจจะมีเพื่อนๆที่แบบใช้แล้วเปลืองกว่านี้หรือว่าประหยัดกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็มันเป็นแบบ การใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับ การขับขี่ของแต่ละคนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คลิปที่ผมทำมาก่อนหน้านี้ ผมก็ไม่เคยไปพูดว่ามันประหยัดกว่าค่ายไหนนะครับ ก็มีเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์กันแบบว่า เออ รุ่นนู้นประหยัดกว่า รุ่นนี้ประหยัดกว่า ดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ อยากจะให้แบบว่า เออ ศรัทธาค่ายไหนก็ใช้ค่ายนั้นนะครับ ส่วนผมชื่นชอบใน Yamaha ผมก็ใช้ Yamaha นะครับ เพราะว่ารถคันแรกในครอบครัวผมก็เป็น Yamaha นะครับ เป็น Yamaha Speed ด้วยครับ เป็นรุ่นสองจังหวะรุ่นสุดท้ายเลยครับ ที่บ้านก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่ห้าคันนะครับ มี Yamaha ทั้งหมดสี่คันนะครับ มีเป็น Scoopy i ของแฟนนะครับ คันเดียวนะครับในบ้านนะครับ ศรัทธาค่ายไหนก็ใช้ค่ายนั้นนะครับ อย่าเอามาขิงกันเลยนะครับผม ส่วนผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงปัญหาที่ผมเจอครับกับรถคันนี้นะครับ ที่ใช้งานมาประมาณเกือบๆสี่เดือนแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ อย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดต่อในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามผมหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งครับ สวัสดีครับ